เบื่อไหมคะกับการทำงานบ้าน มีเป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่ชอบทำงานบ้านเลยค่ะ ถ้าเกิดให้เลือกระหว่างทำงานบ้านหรือว่าทำงานนอกบ้านนะคะ มีเลือกทำงานนอกบ้านค่ะ เพราะว่าการทำงานนอกบ้านเนี่ยจะทำให้เราได้พบเจอคนใหม่ๆ ได้เรียนรู้แล้วก็ลองทำสิ่งใหม่ๆนะคะ แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราอยู่บ้านแล้วเราก็ยังได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำด้วย เช่น การมีเวลาให้กับงานอดิเรกมากขึ้น หรือว่าใครที่ทำอาชีพเสริมนอกจากงานประจำนะคะ ก็สามารถเอาเวลามาทุ่มเทให้กับงานรายได้เสริมตรงนี้ได้ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะมี่มีไอเทมเด็ดนะคะ มาแนะนำค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยมีเวลาเหลือนะคะ จากการทำงานบ้านแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำค่ะ ไอเทมที่ว่านะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่น iRobot รุ่น Roomba i ทู นะคะ นิยามใหม่ของการทำความสะอาดที่จะคืนเวลาให้กับชีวิตค่ะ ด้าน packaging นะคะเขามาในรูปกล่องกระดาษโทนสีขาวเขียวค่ะ มีรายละเอียดอยู่รอบกล่องนะคะ เมื่อเปิดกล่องออกมาค่ะ ก็จะเจอเครื่องดูดฝุ่น iRobot Roomba i ทู นะคะ ด้านล่างตัวเครื่องค่ะ ก็จะมีคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบรับประกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ ภายในกล่องนะคะ ก็ยังมีตัว refill ของฟิลเตอร์ไส้กรองมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับแท่นชาร์จ แล้วก็สายชาร์จค่ะหุ่นยนต์ดูดฝุ่น iRobot รุ่น Roomba i ทู นี้นะคะ มีจุดเด่นอยู่ตรงที่ว่าเขามาพร้อมกับระบบการทำงาน สาม ขั้นตอนค่ะ นั่นก็คือการปัดตักดูดนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะคือปัดค่ะ คือการใช้แปรงปัดด้านข้างนะคะ ปัดเลาะกำแพงแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เอาสิ่งสกปรกออกมาค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะก็คือการตักค่ะ คือการใช้แปรงยางที่มีลักษณะคล้ายช้อนกับส้อม ตักสิ่งสกปรกแล้วก็ฝุ่นเข้าไปพร้อมกันแล้วส่งไปที่ตัวถังขยะค่ะ ซึ่งในตัวเครื่องนะคะเขาก็จะมีฟิลเตอร์ที่สามารถดูดฝุ่นสิ่งสกปรกละอองเล็กขนาดหนึ่งไมครอนได้ด้วยค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะก็คือการดูดค่ะ ซึ่งตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนี้นะคะ มีแรงดูดสูงถึง สิบ เท่าเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นค่ะ เขายังเดินเป็นระบบเส้นตรงแบบเป็นระเบียบนะคะ มีตัวเซ็นเซอร์รอบตัวมากถึง สามสิบ จุดเลยค่ะทำให้สามารถเข้าทำงานครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ความพิเศษของเขานะคะ จะอยู่ที่เซ็นเซอร์ตัวจับฝุ่นค่ะ เขาเรียกว่า Dirt Detect Sensor นะคะ ซึ่งมีเฉพาะในหุ่นยนต์ iRobot เท่านั้นค่ะตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับฝุ่นละอองตัวนี้นะคะ เขาก็จะสามารถบอกได้ว่าตรงบริเวณไหนเนี่ยมีฝุ่นเยอะค่ะ ซึ่งถ้าเกิด detect เจอนะคะ ก็จะเข้าทำงานบริเวณนั้นซ้ำๆหลายๆรอบจนพื้นที่นั้นสะอาดหมดจดค่ะ ด้วยขนาดตัวเครื่องนะคะที่ไม่ใหญ่มากค่ะ ลักษณะกลมแล้วก็กระทัดรัดนะคะทำให้สามารถเข้าทำความสะอาดในพื้นที่ยากๆได้ เช่น ใต้โต๊ะ ใต้เตียง หรือเฟอร์นิเจอร์ที่สูงเกิน สิบ เซนติเมตรค่ะ เพื่อตอบโจทย์ความสะดวกสบายของคนยุคใหม่นะคะ หุ่นยนต์ iRobot ค่ะ สามารถสั่งการทำงานด้วยเสียงผ่าน Google Assistant Alexa และ Siri โดยผ่านแอปพลิเคชัน iRobot Home ค่ะ ทั้งนี้นะคะเราสามารถที่จะตั้งวันที่แล้วก็เวลาในการทำงานให้กับหุ่นยนต์ได้ด้วยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เมื่อถึงฤดูกาลที่มีฝุ่นเยอะ หรือว่าเป็นช่วงฤดูผลัดขนของสัตว์เลี้ยงนะคะ ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นค่ะ ก็จะส่งสัญญาณมาแจ้งเตือนเรานะคะ ว่าช่วงนี้จะต้องทำความสะอาดบ่อยขึ้นแล้วนะคะไม่เพียงเท่านี้ค่ะ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น iRobot Roomba i ทู นะคะ สามารถทำงานร่วมกับหุ่นยนต์ถูพื้น Braava Jet เอ็ม ไฟว์ ได้ด้วยค่ะ โดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Imprint Link ค่ะ คือเมื่อหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะคะทำงานเสร็จและกลับเข้าไปที่บ้านเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะส่งสัญญาณไปให้หุ่นยนต์ถูพื้นออกมาทำงานค่ะ เรียกได้ว่าเจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่น iRobot Roomba i ทู นะคะ มีความเฉลียวฉลาดอัจฉริยะมากๆเลยค่ะสำหรับวิธีการใช้งานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ จะต้องนำแท่นชาร์จค่ะเสียบเข้ากับปลั๊กไฟที่ให้มาในกล่องค่ะ จากนั้นนะคะก็หาที่วางแท่นชาร์จค่ะ จะวางชิดติดผนังหรือว่าติดเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะต้องมีระยะห่างซ้ายขวา หนึ่ง เมตร แล้วก็บริเวณหน้าแท่นชาร์จ หนึ่งจุดห้า เมตร เพื่อให้หุ่นยนต์เข้าออกแท่นชาร์จได้อย่างสะดวกสบายค่ะ จากนั้นค่ะนำตัวเครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะคะ มาวางบนแท่นชาร์จ โดยให้แผ่นโลหะใต้เครื่องวางตรงกับตำแหน่งแท่นชาร์จค่ะ โดยการใช้งานครั้งแรกนะคะ จะต้องชาร์จหุ่นยนต์ไว้ประมาณ สาม ชั่วโมงก่อนการใช้งานค่ะ เมื่อชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วนะคะ การเริ่มต้นการใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่กดปุ่ม Clean นะคะ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นก็จะเริ่มทำงานค่ะ หรือว่าเราจะสามารถสั่งการทำงานผ่าน Wi-Fi แล้วสั่งผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือก็ได้เช่นกันค่ะ การเชื่อมต่อแอปพลิเคชันในมือถือนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องดาวน์โหลดแอป iRobot Home ก่อนค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราสมัครสมาชิกค่ะ โดยเราจะต้อง Verify อีเมลนะคะ เราก็ไปเอาโค้ดจากอีเมลค่ะ แล้วก็มาใส่ที่ช่องได้เลย เมื่อ Verify อีเมลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะถามว่าให้เราใช้บลูทูธของเครื่อง เราก็กดโอเคค่ะ จากนั้นก็กด Continue ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเชื่อมต่อตัว robot เข้ากับ Wi-Fi บ้านค่ะ เราก็มาเลือกรุ่นหุ่นยนต์ก่อนนะคะ อันนี้เราก็เลือกรุ่น Roomba i ค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะแนะนำว่าให้วางแท่นชาร์จค่ะอยู่ใกล้กับ Wi-Fi ค่ะ เมื่อวางแท่นชาร์จเรียบร้อยนะคะ เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมา set up ที่ตัวเครื่องค่ะ กดสองปุ่มค้างไว้ค่ะ จนไฟสถานะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า จากนั้นมาติ๊กถูกค่ะ แล้วกด Continue ค่ะ พอระบบเชื่อมต่อสำเร็จนะคะ ทีนี้ก็จะสามารถใช้งานแอปพลิเคชันในมือถือสั่งงานหุ่นยนต์ได้แล้ว
Robot is fully set up and ready to go.
ค่ะ
Press clean to get to work.
เราสามารถสั่งการทำงานของหุ่นยนต์เป็นระยะเวลาที่กำหนดได้ค่ะ อันนี้ในตัวอย่างมีเลือกเป็น สิบห้า นาทีค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถตั้งตารางการทำงานของหุ่นยนต์ให้ได้ด้วยค่ะ เราสามารถกดปุ่มโฮมที่ตัวเครื่องเพื่อให้หุ่นยนต์กลับเข้าแท่นชาร์จได้ค่ะ การทำความสะอาดถังขยะในหุ่นยนต์เนี่ยสามารถใช้น้ำล้างได้เลยค่ะ แต่ว่าจะต้องระวังที่ฟิลเตอร์ที่อยู่ภายในถังเนี่ยไม่สามารถโดนน้ำได้นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะล้างถังขยะเราจะต้องแกะฟิลเตอร์ออกมาก่อนค่ะสำหรับฟิลเตอร์กรองฝุ่นตัวนี้นะคะ เราสามารถนำออกมาเคาะฝุ่นได้ทุกครั้งหลังจากการทำงานของตัว iRobot เลยค่ะ แล้วก็ควรเปลี่ยนทุกๆ สอง เดือนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกรองให้ได้สูงสุดค่ะ สำหรับความรู้สึกหลังใช้ของหุ่นยนต์ดูดฝุ่น iRobot รุ่น Roomba i ทู ตัวนี้นะคะ ไม่รู้สึกว่าเขาใช้งานได้ง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะสั่งการทำงานจากตัวเครื่องหรือว่าผ่านแอปพลิเคชันทางมือถือได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะเรายังสามารถตั้งเวลาการทำงานของตัวเครื่องได้ด้วยนะคะ โดยเรานะคะสามารถที่จะตั้งโหมด Favorite เอาไว้ให้กับตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่น Roomba i ทู นะคะ ยังสามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจดมากๆค่ะ แม้ว่ามี่นะคะจะกวาดบ้านไปแล้วนะคะ แล้วปล่อยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นดูดไปอีกรอบนึงนะคะ มันยังมีขยะติดเข้ามาในถังขยะเลยค่ะ เพราะว่าทางนี้นะคะ บางจุดนะคะปลายไม้กวาดของเราค่ะ มันไม่สามารถที่จะซอกซอนเข้าในส่วนลึกได้ค่ะ แต่เจ้าตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยค่ะ มันมีแปรงปัดขนาดเล็กค่ะ มันสามารถที่จะเขี่ยสิ่งสกปรกตามร่องเนี่ยออกมาได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังหมดกังวลเรื่องเส้นผมแล้วก็ขนสัตว์ที่ปลิวว่อนอยู่ทั่วบ้านเลยค่ะ เพราะว่าเราจะไปห้ามไม่ให้มันร่วงก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่การที่เราปล่อยให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นเดินทำความสะอาดบ้านค่ะ เราก็จะสามารถทำความสะอาดบ้านได้รวดเร็วประหยัดเวลาแล้วก็สะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะทำให้เรานะคะมีเวลาพักผ่อนหย่อนใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ มีเวลาดูหนังนะคะทำเล็บหรือว่าแม้แต่ว่าไปหมักผมเสริมความงามอย่างเงี้ยเพิ่มมากขึ้นเลยนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เรายังสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ คืออาจจะไปใช้ในการหารายได้เสริมนะคะ หรือว่าเอาไปทำงานอดิเรกเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ ลืมไปได้เลยค่ะไม้กวาดเพราะว่าตอนนี้ค่ะมีใช้ iRobot Roomba i ทู ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อไปในช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้มี่ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย